สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้สกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปล่าสุดหรือหายไป1สัปดาห์ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเนี่ย ก็ย้ำไว้ก่อนว่าผมเป็นโควิด -19 ซึ่งผมก็อัดนอนซมๆอยู่บ้านไป1อาทิตย์ถึงตอนนี้อาการดีขึ้นมากนะครับ แต่ <coughs> ยังมีการตกค้างอยู่แรกคือยังมีเสมหะอยู่นะครับ ดังนั้นเวลาพูดเนี่ยยิ่งพูดนานบางทีเนี่ยเสมหะมันก็เหมือนจะขึ้นคอมาใช่ไหมและบางทีมันก็มีอาการไอนะครับนั้นระหว่างที่พูดเนี่ยถ้าเกิดเสียงมีการเปลี่ยนกระทันหันก็ขออภัยนะครับ รวมถึงยังมีการลิ้นเพี้ยนอยู่นะครับ นั่นก็คือการรับรู้รสมันเพี้ยนๆน่ะซึ่งโคตรน่าหงุดหงิดนะครับ คืออยากจะกินของอร่อยแต่รสชาติมันไม่เหมือนเดิมนะครับ คือโคตรน่าหงุดหงิดอะ แต่อาการพวกอะไรเจ็บคอไข้นั้นหายเลยครับ ก็เจ็บคออาจจะมีบ้างอะแต่ไข้หรือแบบอาการอ่อนเพลียหรือแบบ หนาวสั่นนั่นนะหายเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามมาตลอดนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงข่าวคราวของ Godzilla ของ Monsterverse กันนะครับ คราวนี้ ในที่สุดหนังภาคต่อเป็นทางการ Godzilla vs Kong ซึ่งถึงแม้อาจจะไม่ประกาศชื่อแบบเต็มๆเนี่ยก็ได้เริ่มถ่ายทำนะครับที่ออสเตรเลีย ข่าวก็เอามาจากเว็บ godzillamovie.com เจ้าเดิมนะครับ Godzilla vs Kong Movie Sequel has start officially start filming in Australia ซึ่งมีคลิปด้วยนะครับอดัม วิการ์ด เป็นผู้กำกับ Godzilla vs Kong เนี่ยก็ได้กำกับภาคต่อนะครับ โดยได้ถ่ายทำฉากแรกที่ไอเนี่ย Gold Coast Australia นะครับในอาทิตย์นี้ ซึ่งก็มาดูว่าในคลิปมีอะไรบ้างนะครับ
Surfers Paradise became Rio this morning. Brazilian lifeguards taxis and military police.
นี่ น่าจะเป็นฉากในชายหาดนะครับ ประมาณว่าเหมือนก็ถ่าย ทำฉากผู้คนหลบหนีนะครับ
Hours of preparation.
หลบหนีตัวสักอย่าง มีกล้องถ่ายทำมีเครนพร้อม
Before a sight at sea caused quite a
มีข่าวเอ้ยลุกเอาลุกเอาดูดิเอ้ยมีอะไรบางอย่างมาเหมือนจะพุ่งขับให้สัญญาณนะครับให้แบบเอ้ยมีตัวอะไรมาให้วิ่งหนีนะครับ
Before a sight at sea caused quite a commotion.
มีสัญญาณเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นดูดิเอ้ย ข้างบนท้องฟ้ามีอะไรบางอย่างมาซึ่งไม่แน่ใจบนท้องฟ้านี่คือสัตว์ประหลาดบินได้หรือว่าตัวมันใหญ่มากจนเราต้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
Something was coming out of the
With
เรียกว่าถ่ายฉาก
a gorilla and a dinosaur.
แรกมาก็เป็นฉากแบบ ตัวประกอบก่อนว่าถ่ายฉากเอ็กซ์ตร้าก่อนนะครับ
Once the computer-generated imagery experts are done, Godzilla will be striding through the surf on the Gold Coast's busiest beach. Perhaps this time we might get to see what's causing all the fuss. The new Godzilla flick is due for release in 2024. On the Gold Coast, Amelia Adam, 7 News.
เรียกว่าเปิดมาก็สนใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายฉากแบบนักแสดงนำก่อนเนาะถ่ายฉากเอ็กซ์ตร้าก่อนนะครับ ในข้อมูลเขาบอกว่าหนังภาคต่อเนี่ยถึงแม้ข้อมูลจะไม่ได้พูดถึงมากหรือคือว่าเป็นภาคต่อนะครับเรื่องราวเนี่ย จะโฟกัสที่คองมากกว่านะครับเราจะมีก็อดซิลล่าเหมือนมาเป็นตัวสมทบเฉย ซึ่งเราจะเห็นว่าก็น่าจะเป็นก็อดซิลล่าไม่ก็สัตว์ประหลาดตื่นที่ขึ้นทางน้ำมานะครับเพราะว่าคองว่ายน้ำมามันก็ว่ายได้แหละแต่ผมคิดว่าในแง่ของแบบ สัตว์ประหลาดจากทะเลขึ้นบกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นก็อดซิลล่าเนาะไม่ก็สัตว์ประหลาดที่อยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับ นอกจากหนังเนี่ยไอ้ที่ผมเคยเล่าไปในข่าวเก่านะครับว่า Monster World TV Series เนี่ยก็ถ่ายทำอยู่ที่แวนคูเวอร์นะครับ เรียกได้ว่า ภายใน2ปีเนี่ยเราก็จะได้ดูทั้งแบบ Godzilla ที่เป็นหนังแล้วก็ TV Series นะครับซึ่งโตโฮเงียบไปเลยนะคือไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังทั้งซีรีส์หรืออนิเมะนะครับโคตรเงียบนะครับ นอกจากข้อมูลใน GodzillaMovie.com เนี่ยมันก็จะมี แฟนเพจของ Godzilla The Legend of King นะครับว่าไอเนี่ยไอเขาเรียกอะไรนะ ตัว slate เนี่ย เขาขึ้นชื่อของหนังภาคต่อว่า Origin นะครับดับบิกาดแม่งฟอนต์โคตรเท่นะครับ โดยเป็นชื่อชั่วคราวของหนังเรื่องนี้นะครับ Godzilla vs Kong Origin ซึ่งข้อมูลก็บอกตรงว่าOrigin เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ชื่อชั่วคราวเท่านั้นเป็นชื่อหลอกนะครับเพราะว่าการจะนำชื่อหนังจริงๆเนี่ยมาใช้การถ่ายทำเนี่ยมันดึงดูดความสนใจต่อสื่อแล้วก็คนดูครับอุ้ยเขาถ่ายหนัง Godzilla กันอะไรแบบนั้นนะครับอันนั้นจึงไม่แปลกที่เขาเนี่ยใช้ชื่อปลอมกันนะครับแต่ถ้าเกิดชื่อ Origin เนี่ยมันจะมีความหมายมากกว่านั้นล่ะ Origin เป็นต้นกำเนิดไงต้นกำเนิดในหนังภาคต่อมันก็เป็นน่าสนใจนะว่าไอ้ Origin เนี่ยหมายถึงเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวของคองจริงๆหรือเปล่านะครับ เรียกว่ามันเป็น ชื่อปลอมก็จริงแต่การใช้ Origin เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าขบคิดนะครับว่า ไอ้โทนหนังภาคต่อเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าก็อาจจะโฟกัสที่คองมากกว่าก็อาจจะเล่าถึงแบบลูกของคองหรือว่าจุดกำเนิดของคองแบบ จริงๆจังเลยนะครับถึงแม้จะมาเป็นหนังภาคต่อก็ตามอาจจะมารูปแบบ flashback หรือว่าแบบนักโบราณคดีขุดค้นพบอะไรบางอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปที่เก่าว่าโชคดีที่ไอ้หนังแนวนี้เนี่ยไอ้ภาพหลุดระหว่างการถ่ายทำคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเพราะว่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องเป็น post production ทั้งหมดนี่คือ CG นะครับมันไม่ใช่แบบหนังมาเวลเนาะที่มีนักแสดงใส่ชุดฮีโร่หรือว่ามีดาราคนนั้นมาแบบเฮ้ยก็จะมาโผล่เป็นตัวอะไรอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่ามาชุด mocap ก็ตาม ก็ถือว่า เป็นข่าวที่น่าสนใจ เราก็เห็นว่ามีความคืบหน้าแล้วของ Monsterverse นะครับ ภายใน 2 ปีเนี่ยผมได้ดูสักเรื่องในเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ ปี 2024 นะครับ เรียกว่าโตโฮมึงเงียบเลยนะ คือหลายคนคงอยากดู Monsterverse แหละในแง่ของความบันเทิงเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยยังไง original อะโตโฮอะแล้วก็จากยุคเรวะเนี่ยทางโตโฮเนี่ยพยายามเล่นใหญ่หลายครั้งมาก พยายามทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยแตกต่างจากยุคที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ชินก็อดซิลล่าแล้วที่มีการตีความดีไซน์ใหม่ถึงแม้โครงเรื่องจะยังคล้ายๆของ original ก็ตาม ก็อดซิลล่าใน fic อนิเมะที่โดนด่าไปนะครับเขาก็พยายามจะเล่นใหญ่เนาะแต่มัน fail Singular Point ก็พยายามเล่นใหญ่เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าไอ้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะ แต่คิดว่ามันก็ยังโอเคกว่าอนิเมะไตรภาคเนาะ ซึ่งแถมจบแบบ เหมือนจริงภาคต่อแน่ ตอนที่เปิดตัวโรโบก็อดซิลล่านะครับ ก็ได้แต่หวังว่ามันจะมีข่าวคราวเร็วๆนี้ หรือไม่ก็จะเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยโผล่ปุ๊บประกาศฉายเลยนะครับ ก็ผมว่าแบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วท่านผู้ชมคิดอย่างกับข่าวคราวนี้คิดว่าโทนหนังจะมาแนวไหนเนี่ยไอฉากที่ว่าเนี่ยเขากำลังหนีตัวอะไรเป็นก็อดซิลล่าหรือว่าสัตว์ประหลาดทางทะเลตัวอื่นนะครับ พวกอะไรอะเทียมแมทหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็จากไปมันเดิมผมแต่งแฟนฟิกไว้เด็กดีนะครับ ก็เป็นแฟนฟิกแนวผมชอบถนัดนั่นคือโนบิตะฮาเลมที่มีก็อดซิลล่าไปแจมหลาย fic มากนะครับ มีทั้งแบบเรื่องที่ดูโคตร dark จริงจังไปยันกาวจะจัดนะครับ อย่างล่าสุดที่แต่งอยู่อะไรอะกำลังแต่งอยู่อย่างต่อเนื่องนะชินโนบิตะโนเบลศาสตร์ที่ไป crossover กับ Resident Evil ที่โนบิตะกลายเป็นชินก็อดซิลล่าได้ด้วยนะครับบอกคิดว่ากลายพันธุ์เนี่ย Resident Evil เนาะเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ชินก็อดซิลล่ามันก็มีความแบบ ขยะแขยงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาใส่นะครับ มีอะไรก็อดซิลล่าต่างโลก โนบิตะ crossover กับอุลตร้าแมนและ Attack on Titan คือหลายเรื่องอ่ะมีชินก็อดซิลล่าหรือว่าก็อดซิลล่าเฉยเนี่ยไปแจมหลาย fic นะครับ ก็ไปอ่านได้นะครับ ลิงก์ช่องในชั้นล่าง ก็คอมเมนต์กันเยอะทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเสียงอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ